ตำนานผีป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ในอดีตกาล ผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นป่าดงดิบที่กว้างใหญ่ไพศาล ล้อมรอบด้วยภูเขาและหุบเหว มีสัตว์ที่ดุร้ายอาศัยอยู่เต็มไปหมด และยังเป็นป่าที่ผู้คนเล่าขาน ว่ามีผีเฮี้ยนและวิญญาณเฝ้าป่า ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า หากใครคิดจะเดินทางเข้าไปในป่าแห่งนี้ ต้องทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา ต้องจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามลบหลู่ และต้องทำตามกฎของป่า แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เชื่อคำเตือน และสุดท้ายก็ไม่เคยมีใครได้กลับออกมา กาลละครั้งหนึ่ง มีพรานกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้าไปในป่า พวกเขามีทั้งหมดสี่คน ชื่อพรานชิด พรานน้อย พรานก้อง และพรานล่า ทุกคนเป็นพรานฝีมือดี ชำนาญการล่าสัตว์ และไม่เกรงกลัวสิ่งใด พวกเขาได้ยินข่าวว่า ลึกเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นเรศวร มีสัตว์ป่าหายากอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช้าง เสือ หรือกระทิง หากได้ล่าและนำหนังกับงาออกมา ก็จะได้ราคาสูง พวกพรานไม่ยอมฟังคำเตือนจากผู้เฒ่า ไม่ทำพิธีบอกกล่าว พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า แบกปืนพร้อมกับดัก ในใจคิดเพียงแค่จะได้ของล้ำค่า วันแรกในป่า ทุกอย่างดูเหมือนราบรื่น พวกเขายิงเก้ง ยิงหมูป่าได้หลายตัว ตั้งกองไฟกลางทุ่งน้อย หัวเราะ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่คืนนั้นเอง ทันทีที่พระจันทร์ขึ้นกลางฟ้า เสียงแปลกประหลาดก็ดังมาจากลึกในป่า เป็นเสียงโหยหวน เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ พรานชิดขนลุกซู่ เขามองไปยังความมืดในป่า เห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เงานั้นไม่ไหวติง มีเพียงดวงตาสีแดง ที่ส่องแสงออกมา พรานน้อยหัวเราะ แล้วบอกว่า นั่นคงเป็นสัตว์ป่า แต่ทันทีที่พูดจบ เงานั้นกลับหายวับไป เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะ ลอยมากับสายลม ดังสะท้อนรอบป่า คืนนั้น นายพรานทั้งสี่ไม่กล้านอน เพราะรู้ว่าคืนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ และในคืนนั้น พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกองไฟ แต่ไม่มีใครเห็นตัวตน รุ่งเช้าในวันต่อมา พวกเขาพบว่าซากเนื้อที่แขวนไว้ถูกกัดกิน จนเหลือแต่กระดูก รอยกัดนั้นไม่เหมือนสัตว์ป่า เพราะเหมือนรอยฟันมนุษย์ พรานก้องเริ่มหวาดกลัว เขาบอกว่า เราเจอผีป่าเข้าแล้ว ผีป่าที่เล่ากันว่า มันชอบดูดกินเลือดคน เวลามันเคลื่อนที่ มันจะกระโดด และไม่มีใครสามารถหนีพ้น พรานชิดไม่เชื่อ เขาบอกว่า ต่อให้เป็นผี ก็ไม่เก่งเกินปืนของเขา พวกเขาจึงยังคงเดินลึกเข้าไปในป่า คืนนั้นเอง พรานล่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ขึ้นอีกครั้ง เขาเดินตามเสียงไป แล้วพบหญิงสาวผมยาว นุ่งผ้าซิ่น ยืนอยู่ริมลำธาร เธอก้มหน้า ร้องไห้สะอึกสะอื้น พรานล่าเข้าไปใกล้ ถามว่าเป็นใคร มาทำไมกลางป่า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นเบ้าตากลวงโบ เลือดไหลเป็นสาย เธอยื่นมืออันเยือกเย็น มาจับแขนพรานล่า พรานล่าตกใจ ร้องตะโกนสุดเสียง ร่างของเขาได้ทรุดลงกับพื้น พรานคนอื่นได้ยินเสียง จึงรีบวิ่งมาดู แต่สิ่งที่เห็นคือ พรานล่านอนชักดิ้นชักงอ ปากพูดพึมพำ เป็นเสียงแปลกประหลาด ไม่ใช่ภาษามนุษย์ พรานทั้งสามคนต่างแตกตื่น พยายามอุ้มพรานล่ากลับไปยังแคมป์ แต่ตลอดทั้งคืน พรานล่ายังคงละเมอ ตาเหลือกโพลง ราวกับมีบางสิ่งเข้าสิง และในคืนนั้น พรานทั้งสามก็ได้เผลอหลับไป เหมือนโดนมนต์สะกด พอรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็เช้าแล้ว พรานล่าได้หายตัวไป เหลือไว้เพียงรอยเท้าเปลือย ที่ลากหายไปในป่า พรานที่เหลือทั้งสามเริ่มรู้ตัวว่าพวกเขาได้ลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา พวกเขาจึงจุดธูปจุดเทียน กราบไหว้ขอขมาด้วยใจจริง แต่สายไปแล้ว คืนนั้นกองไฟดับเองโดยไม่มีลม เสียงสัตว์ป่าเงียบสงัด บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงหัวเราะที่เย็นยะเยือกก็ดังขึ้น รอบตัวพวกเขา เงาดำหลายร่างโผล่ขึ้นจากความมืด บางร่างสูงใหญ่ บางร่างคลานสี่ขา บางร่างไม่มีหัว แต่ดวงตาแดงฉาน ปรากฏขึ้นเต็มไปหมด พรานชิดยิงปืนออกไปหลายนัด เสียงปืนดังสนั่น แต่เงาดำไม่หายไป กลับเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พรานก้องเห็นดังนั้น จึงพนมมือระลึกถึงครูบาอาจารย์ และภาวนาคาถาที่ตัวเองได้เรียนมา เขาควักตะกรุดเก่าขึ้นมาอธิษฐาน ทันใดนั้น แสงไฟสีทองก็พุ่งมาที่ตัวพวกเขา และมีเสียงตะโกนดังออกมาจากป่า หยุด กูบอกให้หยุด ทันใดนั้น เงาดำทั้งหลายส่งเสียงโหยหวน แล้วถอยห่างออกไปทีละร่าง พวกพรานได้โอกาสจึงรีบวิ่งออกจากป่า พวกเขาวิ่งทั้งคืนโดยไม่หยุด จนฟ้าสาง พวกเขาวิ่งมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า และรอดชีวิตมาได้เพียงสามคน หลังจากนั้น พวกเขาก็ให้คำสัตย์แก่ตัวเองว่า จะไม่เข้าป่าล่าสัตว์ไปตลอดชีวิต พรานชิดและพรานน้อยยังคงหวาดกลัว แต่พรานก้องหันมาบวชเป็นพระ และพรานก้องก็เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้คนฟัง และยังบอกอีกว่า ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นดินแดนของวิญญาณ และใครก็ตามที่ไม่เคารพ จะไม่มีวันได้กลับออกมา เวลาได้ผ่านมาหลายสิบปี จนถึงวันนี้ ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรยังคงเป็นป่าลึกลับ เต็มไปด้วยสัตว์ป่า และตำนานเล่าขาน ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าป่าเจ้าเขายังสถิตอยู่ และผีป่ายังคงคอยเฝ้ามอง หากใครต้องเดินทางเข้าไป อย่าลืมบอกกล่าว อย่าลืมขอขมา และอย่าลืมว่าตำนานที่ได้ฟังมา อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่อาจเป็นสิ่งที่ยังรอพวกเราอยู่ในความมืด กลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจริงๆ นี่เป็นเรื่องเล่า หรือเรื่องจริงก็ไม่มีใครทราบได้ แต่มีอยู่หนึ่งอย่างที่รู้ คือ จงเคารพต่อสถานที่ อย่าลบหลู่ ไม่ว่าจะในป่า หรือหมู่บ้าน ทุกๆ ที่ย่อมมีกฎของมัน และย่อมมีผู้ปกครองเช่นกัน สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มี ไม่เชื่ออย่าท้าทาย อย่าลบหลู่ ผลที่จะตามมา คุณอาจจะไม่มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผิดพลาดประการใด กระผมต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ